เออดูเหมาะสม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิชาแนล
ไม่หรอกจิ้มร่วมกันไปเยอะ เข้าใจหมด เยอะมันไปสมัครเลย
กันเรา
มาใจเชื่อ
พยินมัดดังได้เอ่ยเจ้าร่มโจเวนติจะปะดอกนกไหน
ข้างล่างครับต้นแตกเลยพี่น้องเอ้ย
ไปต้องถามร้านค้า ซื้อกล้องกันสะเทือนให้เราเนี่ย
ฮะ
หาซื้อกล้องหาซื้อมือถือกันสะเทือนก่อน ไม่ไหวนะมันสั่น
พี่เพิ่มไฟให้หน่อยพี่
โซ่ละสายไฟอย่างกี้ละ ไฟตัวในอันเป็นสายคืออีสมต่อมุดจะลงนี้
เอออยู่ไว้เอาเอออยู่เนี่ย
ไฟมันโบเที่ยวมัน
เนี่ยทำบ้านเนี่ยด้วย โดนชอบกับมึง
ทำอะไรให้มันได้มันพยายามดู ไม่ชิ้น
ไฟ อันหมดว่า
เอา
ปอนรูปเล่งสุดขนาด
เออนี่หายใจ
มันลุบ่
ไอ้กี้บอกว่าไม่มีรั่วเพราะว่าช่างระดับขั้นเทพ ช่างเชื่อมในตำนาน
เชื่อมลุกมานานแล้ว
เชื่อม10หลุด3หลุด9ตัว10เลยนะหลังน้อยอยู่ เออเจ้า เออ
อุ้ยสายไฟกูเอ้ย นัก สวย ยามแนวนี้นะแม่ งานก็ได้ ซอยลูกน้อง เหลื่อมตาเว้ยแว่นก็บ่มีเนาะ
จะเป็นดอกขั้นเทพเลย
เป็นบ่เอาใส่
เออ
จบดีเลยนั่งร้านติลกานี่
เออมันมีอยู่ฝั่งนี้ อยู่กับกล่าวอ่ะ
โอ้ดูประตูได้ดู
อยู่กับกล่าวเลย ปากกาเลยที่เราไม่ทำเลย ลูกกลางคือไปลงลูกกลางลงกลางแต่ตั้งชื่อของนี้ไม่ได้
ไม่ได้
เออ เดี๋ยวเอาเชล่าปิด ปิดก็ปิดก็ตรงนี้
เอาบืนปิดได้ไม่มีเราปิดจะได้ที่ไหนนะ
เลยเลย
แม่เก่งขนาด
ใจมันใจมันใจ
ใจชัว
เออ ใจที่มันใจเต็มที่เลย
เต็มที่เลย
เดี๋ยวลากสายแล้วลุดปุ๊บ
เยี่ย
ดึงสายข้างในออกมาเลย มันลากสายจากในตู้ลงมานะ
เยอะแยะเยอะแยะ
เออเยอะๆนะครับผม เต็มที่แอปหรือว่าเป็นพวกเครื่องวะ รถแอปหรือเปล่านะ
แอปใช้กล้องมากับเครื่องเลย
เดี๋ยว
ใช่ มันมี OIS กันสั่นมี 4,000 เองเครื่องผมมันไม่ได้แพงอะไรเลย
ไม่ได้ถามมันแพงแพงตัวสั่น ไม่ถามราคา
เออก็นั่นแหละ
ถามตัวสั่นมัน
ถูกมีก็มี
ข้าวอ่ะ เบิกตังใจซื้อยังไงเนี่ย
เอาอีกแล้วเดือดร้อนยายกูอีกแล้ว
เอา เว้นตากับนี่นี่ก่อนนะ
ต้องช่างเขารับแล้ว
ลูกพี่เขาบอกให้ใช่เขาว่าโบมืออาชีพ
โอ้เซเว่นไปจอก
เออกระจอกเขาว่าพวกใส่แว่น
เตรียมติดมันเอง
เที่ยวมาเป็นร้อยครั้ง
คอยให้ใส่ลูกกระตาอยู่ลูกพี่เอ้ย
เอาเจ๊ไม่ได้เบอร์ไหน
อืม
ได้การ
บิ๊กทัวร์ชีพ
ก็ไม่ใช่แล้ว
มองบินนะ
จมมาดังไว้บิ๊กวางเหมาะ
เที่ยวเยอะก็โอเคอยู่
อยู่ไหนนะบ้านอะไรไป
เดี๋ยว
โน่นเอาซีซีตะเกียบซีนู่นเลย ครับผม
โอเคไว้เฮ้ยขึ้นนะ
พาเขาก็เกี่ยวแล้วผมเอากินน้ำมือมาแล้ว
โอเค